โอ้ อือหือ อือหือ อร่อยไหมคะ อืม อืม น้ำมนต์ทำอะไรอ่ะ <laughs> อือหือ กินเยอะจังเลย กินเยอะจังเลย หืม เอ้าเฮ้ย เฮ้ย ไป เอ้าไป อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้ทรงคอยเปียก ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก อ่ะฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก <laughs> เสื้อคอยเปียก ถึงจะล้ม แต่ขนมก็ห้ามโดนพื้น <laughs> อ่ะฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง เอาไปเก็บเลย เอาไปเก็บเลยกินไม่หมดอ่ะ เอาไปเก็บ ไปเอาไปเก็บ จ้ะ อืบอืบ เอาไปเก็บนะคะไป เอาไปเก็บ เดินไปเอาอยู่ตรงนู้น เอาไปเก็บสิแล้วกินไม่หมดอ่ะ เดินไม่หมดก็เอาไปเก็บสิ เร็ว อร่อยไหมคะ กำลัง อ่ะ ฝนตกยังนะมน ฝนตกหรือยังคะ หืม ฝนตกหรือยัง อ่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ อ่ะ อ้าว ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย หืม เอาให้ยายเหรอ เอาให้ยายเหรอ อ๋อ เหี่ยแล้ว เหี่ยแล้ว <laughs> เหยียบอีก มา ยกขาขึ้น เอาไปให้ยายเลย กินไม่หมดอ่ะ เร็ว เร็ว เอาให้ยาย